ชิ้นเนื้อเป็นมะเร็งขั้นที่สองเมื่อสามปีที่แล้ว สองครึ่งนะฮะเอ่อตอนนั้นมีอาการอะไรยังไงถึงไปตรวจ
ก็ตรวจประจำปีเหมือนกับผู้หญิงที่ไปตรวจตามที่หมอนัดนะคะ
เต้านม อืมแล้วก็ไปคลำเจอ
คำเจอค่ะ
ตอนนั้นคุณหมอบอกเป็นขั้นที่สอง
ตอนนั้นคุณหมอบอกว่าประมาณจะสองครึ่งนะคะ
สองจุดห้าเซนนะฮะ
ค่ะ
แล้วคุณหมอจะทำยังไงฮะผ่าออกรักษายังไงฮะหรือ
คุณหมอก็แนะนำให้ผ่าชิ้นเนื้อออกค่ะ
เอาผ่าชิ้นนั้นออก
ค่ะ
แล้วจะหายเลยหรือยังไงฮะ
ก็ถ้าเป็นมะเร็งแล้วก็จะไม่หายค่ะนอกจากเราจะดูแลรักษาสุขภาพเราให้ดีขึ้น
อืมตอนนั้นผ่าโดยการตัดออกไปแล้วก็คีโมด้วย
ค่ะ ตัดออกไป คีโมฉายแสงค่ะ
คีโมกี่เข็มด้วยกันจำได้ไหมฮะ
ตอนนั้นคุณหมอแนะนำว่าประมาณแปดครั้งค่ะเพราะว่าเป็นเป็นค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ
แปดครั้ง อ๋อถือว่าเยอะไหมฮะอาจารย์ stage สอง
เพราะว่า ลามมาต่อมน้ำเหลืองต่อมหนึ่งค่ะ
อุ้ยอ๋อจากเต้านมไปต่อมน้ำเหลือง
มันเริ่มลามแล้วก็ต้องคีโมแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะถือว่ารุนแรงไหมครับ
มันก็ มันก็ขยายขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็ stage ไหนมันก็รุนแรงทั้งนั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> พอฟัง
เพียงแต่ว่าถ้าเราเจอ stage แรกๆ การรักษามันก็จะง่ายขึ้น
และยิ่งพอไปต่อมน้ำเหลืองนี่
อ่ามันก็เริ่มกระจายแล้วไงฮะ
เออมันเริ่มกระจาย
กระจายค่ะ
ฮะ
ใจเสียไหมฮะ
ก็มีนิดๆแต่ไม่เท่าไหร่ค่ะ
ตอนนั้นมีอาการผิดอะไรผิดปกติกับร่างกายไหม
ไม่มีค่ะเฉยๆค่ะ
ไม่เป็นอะไรเลยเอออ่ะแล้วพอจะต้องตัดแล้วคีโม
ค่ะ
ตอนนั้นเริ่มรู้จักบิมหรือยังฮะ
ยังค่ะยังไม่รู้จักค่ะมารู้จักวีมตอนที่ไปให้คีโมเข็มแรกค่ะ
ยังไม่รู้จักนะ อ่า มีคนบอกว่า
มีพี่เขาอยู่บ้านใกล้ๆเขาก็เลยเข้าไปหาก็เลยว่าเขาก็ไหนๆก็เราก็เป็นแล้วเราลองทานดูซิมันก็ไม่เห็นเป็นอะไรเนี่ย
ทำไมจะต้องทาน
ก็อยากจะให้มันมีอะไร สุขภาพดีขึ้นหรือต่อต้านที่เราเป็น ตอนที่ไปให้คีโมมาเข็มแรกนะคะ
อืม
ปากเปื่อยกลืนข้าวไม่ลงเพลีย
อืม อือฮะ
นอนไม่หลับเป็นทุกอย่างค่ะ
ทำไมถึงแสวงหาอะไรที่มันจะมาช่วย เพราะว่าโอเครักษาละอยู่ในขั้นตอนของการรักษาของคุณหมอแล้ว
ค่ะก็คิดว่า มันต้องมีอะค่ะ
อืมอืม
คิดว่ามันต้องมีพอดีพี่เขาเข้าไปหาก็เลยลองลองเลยพอนั้นก็ เหมือนกับอยากให้มันหมดวันเร็วๆเราจะได้กินวันละสาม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 มันจะได้กินเข้าตัวเราให้มันเยอะๆเราจะได้มีกำลังที่จะไปสู้กับคีโมอีกเข็มต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อรับประทานบิมสูตรสี
เขียวค่ะ
กี่เม็ดครับ
เช้าสามกลางวันสามก่อนนอนสาม
ความมุ่งหมายก็คือต้องการที่จะ
ให้มี ให้มีภูมิ
ภูมิต้านทาน
คุ้มต้านทานเยอะๆเราจะได้ไปแบบสู้กับโรคร้ายที่เขาบอกว่าเรียกมะเร็งว่าโรคร้ายอย่างนี้นะคะ
อืม อื มหวังไหมว่าไอ้ไอ้ไอ้ผลที่ข้างเคียงต่างๆมันจะลดน้อยลงด้วย
คิดว่าจะลดค่ะ
คิดด้วยว่าจะลด
คิดว่า คิดว่าจะลดเพราะว่าเราก็คิดว่าเราได้ของดีเข้าในร่างกายเราก็คิดว่ามันต้องลด
ตรงตามที่อยากได้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มะเร็งก็หายคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้น
ค่ะเมื่อเดือนเมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมาค่ะคุณหมอก็นัดตรวจประจำปีทุก
ครับ
ทุกครั้ง ก็คุณหมอก็บอกคุณอภพร มะเร็งหายแล้วนะ
อืม
เซลล์มะเร็งไม่มีเลย
ยอดเยี่ยม
ค่ะ
น่ายินดีด้วยนะครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ